เรื่องย่อละครทอง10 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2488 ภายหลังสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม ทรัพย์สินนานับประการที่ยึดมาได้ ญี่ปุ่นต้องส่งคืนให้เจ้าของเดิม ยกเว้นทองคำแท้บริสุทธิ์จำนวนมากจากเหมืองทองชายแดนไทยพม่าในเขตหมู่บ้านชาวป่า ซึ่งญี่ปุ่นถลุงเก็บเอาไว้เป็นจำนวนมหาศาล และให้ร้อยเอกมาซากิเป็นหัวหน้าหน่วยคอยดูแลรักษา เพื่อลำเลียงกลับญี่ปุ่น สถานการณ์ไม่ปลอดภัย ทางหน่วยเหนือสั่งให้ร้อยเอกมาซากินำทองทั้งหมดไปซ่อนเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัย มาซากิขอความช่วยเหลือจากเหมยลี่ เมียสาวชาวป่า ช่วยลำเลียงทองไปหาที่ซ่อนในถ้ำใต้น้ำ แต่เรื่องนี้เล็ดลอดไปถึงหูของโทมัส นักโทษชาวออสเตรเลีย ซึ่งเจ็บแค้นพวกญี่ปุ่นเป็นทุนอยู่แล้ว เขาจึงรวบรวมพรรคพวกวางแผนเข้าปล้นทอง ขณะที่มาซากิกำลังลงเรือหาที่ซ่อนทองอยู่กลางแม่น้ำ มาซากิตัดสินใจให้เหมยลี่พาโยชิลูกชาย8 ขวบหลบหนีไปก่อน จากนั้นจึงระเบิดเรือทิ้ง แล้วหนีหายไปกลางแม่น้ำ ทำให้แผนของโทมัสกับพวกล้มเหลว ทองถูกซ่อนไว้ในสถานที่ลึกลับซึ่งไม่มีใครพบเจออีก มาซากิพยายามตามหาเหมยลี่และโยชิแต่ไม่เจอ ในที่สุดมาซากิตัดสินใจกลับญี่ปุ่นและแต่งงานใหม่ เรื่องราวของทองค่อยๆเลือนหายไป เหลือไว้เพียงตำนานและคำเล่าลือ ปีพุทธศักราช 2558 หรือ 70 ปีต่อมา ชนะชัย มหาเศรษฐีใหญ่คนหนึ่ง ที่หมกมุ่นกับการตามล่าหาสมบัติจากสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ยินข่าวลือเรื่องที่ซ่อนทองอีกครั้ง ชนะชัยจึงร่วมมือกับคณะธรณีวิทยาจากออสเตรเลีย คือโอลิเวียและไลอัน ซึ่งมาช่วยงานค้นหาทอง หญิงสาวจากญี่ปุ่น นามเคียวโกะ บินมาตามหาพ่อชื่อโยชิ เนื่องจากโยชิมาเมืองไทยแล้วหายสาบสูญ เคียวโกะมีเพื่อนสนิทชื่อเพียงมาศซึ่งเป็นนักข่าว ทาเคชิซึ่งรู้ว่าโยชิคือทายาทของมาซากิ จึงแกล้งทำดีกับเคียวโกะและเพียงมาศเพื่อหลอกใช้ให้หาเบาะแสขุมทองของมาซากิ คินชายหนุ่มชาวเสือปา ลูกชายของนายพลลี ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน และซอซอ หมู่บ้านนี้มีเฒ่าลิ้นดำเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และมีตาเพเป็นผู้ช่วย ในคืนพิธีบูชาจันทร์ คนในหมู่บ้านเสือปาจะต้องหาหญิงพรหมจรรย์มาเพื่อทำพิธีบูชาโรนิน หรืองูยักษ์ โดยการนำมาลอยแพครั้งนี้ เฒ่าลิ้นดำได้เลือกจันดี แต่จันดีไม่ยอมพยายามจะหนี คินรู้สึกสงสารจึงเข้าช่วยเหลือ ทำให้จันดีต้องหนีออกจากหมู่บ้านไปอาศัยอยู่กับภูผา มดแดง หนูริ่ง ตาผีบ้า และแก๊งขอทานที่หมู่บ้านผี คินชอบฝันประหลาดมาตั้งแต่เด็ก โดยมักฝันว่ากำลังดำน้ำกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่เสมอ คินเล่าให้พ่อและแม่ฟัง แต่ทุกคนมีพิรุธ แล้วก็ตัดบทไม่ให้คินสนใจเรื่องนี้อีกต่อไป แม่ของคินไม่สบาย คินต้องการหาเงินมารักษาแม่ จึงไปเป็นไกด์รับจ้างกับเพื่อนที่ชื่อกยอ และไปมีเรื่องกับพวกชนะชัยและไรอันทำให้ถูกไล่ล่า คินและกยอจึงหลบหนีไปเป็นไกด์ให้เคียวโกะกับเพียงมาด เมื่อทาเคชิเห็นคินก็รู้สึกสนใจ เพราะรูปร่างลักษณะของคินน่าจะไม่ใช่ชาวเสือปาแน่นอน ทาเคชิพยายามซักถามเรื่องพ่อแม่ของคิน เพราะสงสัยว่าคินอาจเป็นลูกชายของโยชิ ทายาทของร้อยเอกมาสกิ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง แผนที่ขุมทองต้องอยู่กับคินแน่นอน ชนะชัยไรอันโอลิเวีย เริ่มระแคะระคายเรื่องของคิน และพยายามตามล่าตัวมาให้ได้ ทำให้คินต้องหลบหนี โดยได้ภูผา จันดี มดแดง หนูริ่ง ตาผีบ้า กับพวกแก๊งขอทานคอยช่วยเหลือ คินตัดสินใจหนีกลับไปหมู่บ้านเสือปา เพราะเข้าใจว่าบ้านน่าจะปลอดภัยที่สุด แต่แล้วกลับพบความจริงว่านายพลลีไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเขา และคินคือทายาทรุ่นหลานมีพ่อชื่อโยชิ และมีปู่คือร้อยเอกมาสกิ แต่โยชิถูกคนบ้าทองตามไล่ล่า โดยฆ่าเมียและขโมยลูกไป ทำให้โยชิต้องหนีกลับญี่ปุ่น ส่วนคินถูกเฒ่าลิ้นดำนำมาที่หมู่บ้านเสือปา และยกให้นายพลลีเป็นคนเลี้ยง เพียงมาดรู้สึกสงสารคิน เพราะขณะนั้นคินกำลังถูกไล่ต้อนจากคน3กลุ่ม คือ 1. กลุ่มของชัยชนะ 2. กลุ่มทาเคชิและเคนตะ มาเฟียญี่ปุ่น และ 3. กลุ่มเฒ่าลิ้นดำชาวเสือปา เพียงมาดและเคียวโกะพยายามช่วยให้คินหนี และเริ่มผูกพันซึ่งกันและกันจนกลายเป็นความรัก แต่แล้วคินถูกเฒ่าลิ้นดำจับได้ และนำคินเข้าพิธีอาบน้ำจันทร์ในคืนขึ้น5 ค่ำเดือนเสี้ยว และให้คินลงไปแช่น้ำ จากนั้นก็มีภาพบางอย่างปรากฏขึ้นลางๆที่กลางหลังสักครู่ก็หายไป ซึ่งทุกคนแน่ใจว่านั่นคือแผนที่ทองมาสกินั่นเอง ในขณะนั้น ชนะชัย ไรอัน และโอลิเวีย ปรากฏตัวขึ้นและยิงถล่มหมู่บ้าน คิน เพียงมาด เคียวโกะ พากันหนีลงเรือไป ทาเคชิและเคนตะตามมาจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ทำให้เพียงมาดตกลงไปในน้ำ คินจึงโดดลงไปช่วย แต่แล้วทาเคชิและเคนตะมองเห็นแผนที่บนหลังของคิน จึงโดดลงน้ำตามไป เมื่ออยู่ใต้น้ำ แผนที่บนหลังของคินก็ปรากฏชัดเจนขึ้น เพียงมาดรีบบอกทางให้คินว่ายไปตามแผนที่ ทาเคชิและเคนตะว่ายน้ำตามไปโดยไม่มีใครรู้ ขณะที่บนท้องฟ้า ไรอันและโอลิเวียใช้สัญญาณ GPS ซึ่งแอบฝังไว้ในตัวคิน สะกดรอยตามแล้วใช้เครื่องบินตามมา เคียวโกะภูผา กะยอ จันดี มดแดง และพวกขอทาน เห็นเครื่องบินก็ช่วยกันระดมยิง จนเครื่องบินไฟไหม้และกำลังจะตก ไรอัน โอลิเวียกระโดดจากเครื่องบิน พร้อมอุปกรณ์ดำน้ำ และดำดิ่งลงไปสู่ใต้ท้องน้ำ ขณะที่เครื่องบินระเบิดตูมกลางท้องฟ้า เมื่อดำน้ำไปตามแผนที่เรื่อยๆ ทุกคนก็ไปโผล่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยทอง ทาเคชิและเคนตะตื่นเต้นกับทองคำมากมาย เมื่อชนะชัย ไรอันและโอลิเวียมาถึงถ้ำ ก็รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กัน ด้วยความโลภทำให้ทุกคนแสดงธาตุแท้ออกมา ต่างฆ่ากันและกัน ทั้งฆ่าฝ่ายตรงข้าม ทั้งฆ่าหักหลังกันเอง จนทำให้ถ้ำใต้น้ำถล่ม คินและเพียงมาดพยายามหนีจากถ้ำ แต่หาทางออกไม่ได้ ทองมาสกิจะตกเป็นของใคร เคียวโกะจะติดตามหาผู้เป็นพ่อพบหรือไม่ ติดตามหาคำตอบได้ในละครทอง10 ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:15 น.ทางช่อง 7 สี